เอาล่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะ รองนายกฝ่ายกฎหมายเนี่ยก็แนะนำฝ่ายค้านว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ขอให้ทันนะคะภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ทันจะยกไปอภิปรายสมัยวิสามัญได้หรือไม่นั้น ขอให้ประธานสภาเป็นผู้ชี้ขาดค่ะ เรื่องนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่ฝ่ายค้านนั้นเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ โดยบอกว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสี่ เนี่ยการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจสามารถทำได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยสมัยประชุมสภาสามัญปีหนึ่งเนี่ยมีสองสมัยนะคะ ขณะนี้เรากำลังอยู่ในสมัยที่สองที่จะหมดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเสนอออกพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมไปแล้ว
อืม
ทั้งนี้มองว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะยื่นเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องยื่นก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์และตามข้อบังคับด้วยซึ่งเมื่อมีการยื่นญัตติแล้วประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องตรวจสอบรายชื่อภายใน เจ็ด วัน แล้วก็แจ้งไปที่นายกรัฐมนตรีเพื่อประชุมโดยด่วน และเมื่อถามว่าหากการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ทันในสมัยประชุมวิสามัญล่ะนะเมื่อมีการประชุมสมัยวิสามัญเนี่ยจะนำญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไปไว้ในช่วงนั้นได้หรือเปล่านะคะ
อืม
เรื่องนี้คุณวิษณุบอกว่าเป็นข้อกฎหมายที่ตนเนี่ยไม่อยากวินิจฉัยต้องเป็นเรื่องของประธานสภาที่จะเป็นผู้พิจารณาชี้ขาดไปฟังเสียงคุณวิษณุค่ะ
ข้อกฎหมายคือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รัฐธรรมนูญบอกว่าการเสนอญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นให้กระทำได้ปีละหนึ่งครั้ง ก็แสดงว่ารอบปีเนี่ยมันจะมาครบเอายี่สิบแปดกุมภาเพราะฉะนั้นถ้า เพราะวันหนึ่งปีมันมีสองสมัยประชุมอ่ามันก็จะมาหมด ในวันที่ยี่สิบแปดกุมภา ก็คุณยื่นได้เมื่อไหร่ก็ได้ในหนึ่งปีนี้ ยื่นเสียก่อนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ทีนี้ปกติตามข้อบังคับการประชุมตรวจสอบรายชื่ออะไรก็ตามเสร็จภายในเจ็ดวันแล้วก็รีบแจ้งนายกรัฐมนตรีนัดประชุมโดย โดยด่วน ซึ่งปกติก็ควรจะทำในวันที่เจ็ดที่แปดอะไรอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นยื่นเสียให้ทันในสมัยประชุมนี้เพื่อจะได้นัด อภิปรายกัน เข้าใจนะฮะ แต่ทีนี้เกิดยื่นแล้วสภาไม่สามารถเปิดประชุมได้โดยเหตุอะไรก็ตามจนเลยวันที่ยี่สิบแปดไป ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดมีการเปิดวิสามัญขึ้นหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ จะนำเอาการอภิปรายไปอภิปรายในช่วงนั้นได้หรือไม่ผมบอกว่าเป็นข้อกฎหมายผมไม่อยากวินิจฉัยตรงนี้เป็นเรื่องของประธานสภาที่จะต้องไปไปพิจารณา
ผมผิดอะไรอ่ะ
อืม <chuckles>
ผมไม่ออกอ่ะเกี่ยวอะ
เออนะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
นี่ความรู้สึกส่วนตัว <chuckles>
คุณคุณคุณป่ะคุณคุณแบบพี่อ่ะ
คุณหูนะคะอ่ะในช่วงของการระบาดโควิดมันก็ต้องทำให้เกิดการปรับตัวนะคะคุณผู้ชมในส่วนของสภาเองวันนี้มีความคืบหน้านะคะว่าวันนี้คุณชวนหลีกภัยนะคะประธานรัฐสภาไฟเขียวลงนามระเบียบสภาให้กรรมาธิการเนี่ยประชุมผ่านสื่อออนไลน์ได้เพื่อป้องกันการระบาดของโควิดนะคะหลังจากนี้เนี่ยก็จะ ปฏิบัติตามนะคะมีการส่งระเบียบดังกล่าวเนี่ยไปเป็นตามขั้นตอนเพื่อประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาต่อไปซึ่งหลังมีการประกาศลงในราชกิจจาแล้วนะคะระเบียบสภาว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีผลบังคับใช้ถัดมาทันทีก็จะทำให้คณะกรรมาธิการสามัญทั้ง สามสิบห้า คณะนะคะกรรมาธิการวิสามัญและอนุกรรมาธิการที่ตั้งในสภาทั้งหมดเนี่ยสามารถดำเนินการประชุมออนไลน์กันได้นะคะก็ถือว่าเป็นการควบคุมการระบาดของโควิดอีกทางหนึ่งนะคะ